มาถึงกันแล้วนะคะ กองทัพรถนำเข้าหรูบุกอุดรธานี ขณะนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาทีนะคะ ใครยังไม่นอนทักทายค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ กับการจัดบูธของเรานะคะทุกคน นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงเตรียมตัวพบกันได้นะคะกับ AEY Auto Import กองทัพรถนำเข้าหรูบุก Central อุดรธานีนะคะ วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้มาพบกันเดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าเรามีรถอะไรมาให้ท่านดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า อ่าเบนเบนเบนมาเข้าซองอ่าได้ได้ เดี๋ยวพี่ลงไปดูแป๊บหนึ่งถอยถอยเลยก็ได้มั้งอ่าเดี๋ยวพี่ถอยเลยก็ได้อ่าค่ะ ใครยังไม่นอนนะคะ ทักทายนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะให้มาชมกันนะคะ กับบรรยากาศนะคะ กับการจัดบูธของเรานะคะ ทุกท่านใครที่ดูอยู่นะคะ เพื่อนๆเอกก็อยากจะปกติเอกก็ไม่เคยขอเนาะว่าให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แต่ว่ารอบนี้ต้องรบกวนขอเพื่อนๆพลังโซเชียลช่วยกันนิดนึงนะคะ ทุกท่านเพราะว่าเอกก็อยากจะให้แบบว่าเป็นการเข้าถึงนะคะ ให้แบบว่าคือคนเนี่ยอยากจะได้เข้าถึงว่า เอ อี วาย เนี่ยเรามาออกบูธกันที่นี่แล้วนะเอาละค่ะนะคะคันนี้นะคะเป็น Corvette Stingray ซี แปด Convertible เปิดประทุนนะคะ เป็นอ่า Convertible นี่เปิดประทุนได้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยให้ชมเนาะเอาคันอื่นมาก่อนเลยดีกว่าปะเดี๋ยวเราค่อยให้ชมกันทำไมมาดึกเหรอ จริงๆอ่ะรถมาถึงแต่สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องเหมือนกับถ้าทางห้างปกติถ้าเรามาออกบูธทางห้างนะคะ ทุกท่านนะคะอของเดิมเนี่ยมันจะมีสินค้าอย่างอื่นเขาจอดตรงเขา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 อยู่ตรงนี้เราต้องรอให้เขาเก็บของหมดก่อน แล้วก็ออกไนมาเตรียมพื้นที่จัดพื้นที่อะไรเสร็จปุ๊บเราถึงเอารถเข้ามาได้นะคะ ก็ทุกอย่างนะคะทำงานมันก็มันก็สนุกถ้าทำงานด้วยใจรักนะมันก็จะสนุกทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ ขอพลังโซเชียลนิดนึงนะคะ ช่วยกันนิดนึงนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นิดนึง พี่อยากจะให้เอาหน้าส่องไปทางนี้ แล้วเอาตูดไปทางนั้นเอียงไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะมีรถสุดหรูนะคะ Flying Spur นะคะ เป็นตัว Mulliner แท้เขาเรียกว่าตัวท็อปเลยนะคะ ใส่ออปชั่นมาเต็มๆเลยค่ะ พี่น้องชาวอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงมาชมกันได้เลยนะคะ วันนี้เรามาเสิร์ฟกันถึงที่แล้วนะคะ อย่าลืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันพรุ่งนี้นะ อ่าเดี๋ยวช้างช้างช้างเอียงหน้ามานี่เลยเอ๊ะหนุ่มมานี่ก่อน เอียงมานี่เอียงมา เอียงมา อ่า ออกมาก่อนแล้วก็คือจะให้ท้ายไปทางนู้น ออกมาแล้วถึงจะเอียงได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมย่น อ่า เอียงมานิดนึงอ่าค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวผมย่น อ่าบิดบิดบิดล้อหน้าบิดล้อหน้า อ่า เอาละคืนคืนตรง อีกนิดนึงบิดอีกนิดนึงอ่าถอยไปเลย เอียงตรงเอียงตรงเอียงตรงอ่าอ่าถอยยาว ชิดไปไหม ชิดไปไหม ได้ไหมอ่ะพอพอพอเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะทุกท่านนะคะก็มาทุกครั้งนะคะที่เรามาออกบูธก็อย่างที่เคยพูดไปหลายรอบมากนะคะว่าทุกครั้งที่เรามาออกบูธเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะคะเรามาถึงเนี่ยเราก็อยากจะได้ยอดขายกลับไปนะคะก็อยากขอร้องเพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านช่วยกันแชร์ออกไปหน่อยนะคะขอพลังโซเชียลทุกคนช่วยกันแชร์และบอกต่อกันหน่อยนะคะว่า AEY Auto เราอยู่กันที่อุดรธานี Central ถึงวันที่สิบเอ็ดหน้า Adidas นะคะหรืออ่า Just Bar ค่ะนะคะ ด้านหลังจะเป็น Annie Ann นะคะค่ะชั้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่พี่ขอนิดนึงเพราะว่าเราต้องกะตัว อ่าอ่าโอเคได้นะเพราะว่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวนะตรงนี้เป็นประตูด้านหน้าใช่ป่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการทำงานใครยังไม่นอนทักทายกันมาได้นะคะ เอ่อถ้าพี่จะเอาอันนี้เข้ามาเสียบตรงนี้เพราะฉะนั้นจะต้องหัก หักตัวตัวนั้นลงไปอีกหน่อยนึง ไม่เป็นไรเอานี่เข้ามาก่อน เดี๋ยวนะ ขอเล็งนิดนึงเห็นไหมทำเองทุกอย่างทุกคน มาดูได้นะคะก็สำหรับรถขวัญใจและเอกก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นนะเพราะว่า New Alphard สี่สิบ กับ Vellfire สี่สิบ เนี่ยมันเพิ่งออกมานะคะใครที่อยากจะเห็นนะคะพี่น้องชาวอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงมาชมกันได้เลยค่ะเปรียบเทียบแล้วก็เลือกตัดสินใจได้เลยนะคะสำหรับ New Alphard สี่สิบ และ Vellfire นะคะคันนั้นจะเป็น Vellfire สี่สิบ ค่ะแล้วหลายคนก็ถามบอกเอ้าแล้วทำไมไม่มีตัว เอส ซี มาคือพื้นที่ตรงนี้นะคะจอดได้แค่ห้าคันตัว เอส ซี เนี่ยตอนนี้เหลือเพียงแค่หกคันเท่านั้นหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมก็เลยคิดว่าไม่ต้องเอามาเพราะว่าตัว เอส ซี มันขายได้ของมันอยู่แล้วนะคะทุกคนก็เลยเอาตัวใหม่มาให้ชมเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าตัว เอส ซี เนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นกันเกลื่อนกันอยู่แล้วนะคะในประเทศไทยนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทยสำหรับรถตู้นำเข้าเลยค่ะเอาละค่ะตรงมาอย่างเดียวเลยค่ะเดี๋ยวเราอาจจะไล่อีกนิดๆหน่อยๆนะก็พี่เนะวันนี้ก็ทำงานกันดึกใครยังไม่นอนคะทักทายขอกำลังใจกันหน่อยค่ะ เนี่ยคือทีมงานนะคะ อ่ะจัดมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยับกันอีกรอบหนึ่งนะคะและนี่นะคะก็ราชานะคะสายลุยนะคะ Land Cruiser วี เอ็กซ์ สามร้อย ที่เราเอามาทั้งหมดเนี่ยคือท็อปหมดนะคันนี้เป็นตัวซาฮาร่าซึ่งตอนนี้รถเนี่ยถ้าสั่งใหม่เนี่ยถ้าสั่งผลิตใหม่รอรถกันอีกทีคือสองปีประมาณนะคะสองปีถ้าไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะที่จะต้องทำให้รอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ของเอคันสุดท้ายแล้วเป็นรุ่นท็อปเสียภาษีตรงรุ่นซาฮาร่าด้วยนะคะใครอยากได้เจ้าราชาแห่งทะเลทรายทักมาค่ะพร้อมส่งมอบมาชมกันได้นะคะใครที่อยู่ทางนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูเปิดประทุนเดี๋ยวรอเขาขยับนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะให้ดู Vellfire ด้วยนะคะเป็น Vellfire เทอร์โบด้วยนะคะ เอาละค่ะหน้าหนาวแล้ว นะอุดรนี่หนาวนะตอนนี้อุณหภูมิสิบเก้าองศานะคะอุณหภูมิอยู่ที่สิบเก้าองศาเมื่อกี้ตอนก่อนเข้าใหม่เปิดดูอยู่นะคะก็หนาวแล้วชาวอุดรธานีรับรถเปิดประทุนไว้ครอบครองสักคันหนึ่งในชีวิตไหมหลายคนบอกว่าเฮ้ย ผมก็อยากได้นะเปิดประทุนอยากได้สีอื่นไม่มีค่ะนะคะตอนนี้ convertible หายากมากนะคะไม่มีมีนี่แหละค่ะคันนี้แหละค่ะสีแดงเขาเรียกว่าสียอดนิยมนะอ่ะมาชม เอาละค่ะ เห็นชัดไหมตรงนั้น อืม อ่ะสักครู่นะคะ อ่ะขยับไหม ไม่ขยับเหรอ อ่ะ ได้ไหม กดปุ่มผิดอีกแน่เลย โอเค แป๊บ มาค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น convertible นะคะ เปิดประทุนค่ะ ใครมาทักทายค่ะทุกคนนะคะ เอาละค่ะเอาเวลไฟยังไม่มาเหรอ อ๋อ รอดูพี่ดูวงดู หรือหรืออาจจะต้อง หรืออาจจะต้อง เดี๋ยวนะ เอ่อ อันนี้เอาเข้าลึกไปค่ะ เข้าลึกไปแล้วก็ตูดยื่นเข้าไปเยอะไป ถ้าสมมุติว่าให้หน้ามาอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะเปิดประตูลำบากเนาะ มา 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 มาเลย อ่า เดี๋ยวนะคะ พอดีมันมีเสาไง มันก็เลยดูมุมยากนิดนึง เอาละค่ะ เดี๋ยวถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวใน Facebook จะเป็นการรบกวนเราไปดู Vellfire อีกคันหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะขอขยับนิดนึง แล้วก็ถ้าใครอยากดูต่อเข้าไปตามในช่อง TikTok นะคะ เดี๋ยว TikTok เราจะไลฟ์จนจบเลยนะคะสำหรับการทำงานนะคะ TikTok ก็ชื่อ AEY Auto เหมือนกันนะคะ ทุกคนเข้ามาตามกันใน TikTok ได้เลยค่ะนะคะ นี่คือ Vellfire นะคะ เป็นตัวเทอร์โบแล้วก็เป็นตัวออปชั่นพิเศษด้วยนะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวแรงม้าแรงตัวเทอร์โบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ ขับรถตู้ประมาณหนึ่งเหมือนขับรถสปอร์ตเลยค่ะนะคะ สุดเท่นะคะ มาให้ท่านเลือกนะคะ ไม่ว่าอยากจะได้เอาผาดนะคะ หรือเอ่อตัว Vellfire ข้อสำคัญ เอาผาดหรือ Vellfire สี่สิบ เรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีค่ะทุกคน เอาละค่ะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ เพื่อนๆชาว Facebook เอ่อพรุ่งนี้หวังนะคะ เอเอหวังไม่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้สิ วันนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลา อ๋อ ก็เกือบตีสองแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ วันที่ห้านะคะ มกราคม มาค่ะ มาช่วยประเดิมให้เอ๋ใครที่กำลังอยากหารถอยู่ มาช่วยประเดิมเป็นคันแรกให้เอ๋หน่อยนะคะสำหรับในงานเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ๋และทีมงานทุกๆคนค่ะ เอาละค่ะสำหรับ Facebook ลากันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ TikTok เนาะเอาละค่ะ มาเดี๋ยวขอเล็งนิดนึง